ตัวหนังสือใน Facebook เล็กเล็ก ปรับตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นได้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปรับขนาดตัวอักษรหรือว่าตัวหนังสือบน Facebook LITE หรือ Facebook สีขาวนะคะ ให้มีขนาดให้มีขนาดตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้น วิธีการปรับขนาดตัวอักษรอันดับแรกให้เรากดเข้าไปที่ Facebook LITE จากนั้นให้เรามาที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ และให้เราปัดขึ้นไปที่ ไปที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นเลือกการตั้งค่า และให้เรานะคะมาที่ตัวนี้อยู่ด้านล่าง ให้เราปัดขึ้นแบบนี้ให้มาที่ขนาดแบบอักษร ขนาดแบบอักษร กดแตะเข้าไป และให้เรานะคะเลือกเป็นขนาดอักษรใหญ่ แบบนี้ เห็นไหมคะ ทีนี้ ตัวหนังสือของเราก็จะมี ตัว อักษรที่ใหญ่ขึ้น นี่เลย ถ้าหากใครที่อยากจะปรับเล็กเราก็เข้าไปที่หน้าหน้าการตั้งค่าเมื่อสักครู่ แล้วก็เลือกหัวข้อคำว่าเล็กนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการปรับตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นใน Facebook LITE สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ